เปิดเลย
ขอกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน บ่พังไทยหรือว่าพังลาว FC ทุกท่านทุกผู้ทุกคน หรือว่าต่างประเทศก็คือกัน มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องน้องมิตรอีกแล้วพี่น้อง แม่ตาเป็นตากล้องถ่าเพิ่นพี่น้อง ถ่าเจ้าของเพิ่นมา เป็นตากล้องถ่าเพิ่น ถ่ายคลิปถ่าเพิ่นป้าลุง ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่าน้องมิตรเพิ่นยังบ่ทันมาเนาะ ยังบ่ทันได้สำเร็จ
ซอยบ่ ให้ซอยบ่
เอาไปลวกก็ได้
ป๊าด ลงซอยแม่ ลงซอยแม่ ส่งหน่อย
สบายดีพ่อแม่ไว้ลูก
สบายดีพ่อแม่ โอ้ย ฝนน่ะมาอีกแล้วป้าลุงเอ้ย
ฝนมาอีกแล้ว สบายดีพ่อแม่ไว้
เพิ่นอยากลงแน่น่ะ เห็นบักเล่น
พูดเนี้ยไปลวก
สาวหมิวซอยลูกชิ้นป้าลุง สิตำใส่กับอันเส้นข้าวปุ้น แล้วก็ตำใส่อันบักหุ่งแน่เนาะ มื้อนี้เอิ้น เขาเจ้าสิเอิ้นว่าตำหยังบาดนี้ ตำรวมเนาะ
แม่
แม่น
ตำรวม
ตำรวม เสิร์ชตัวนี้ออกเลย ลงรถบ่ได้บ่ นี่ก็เกียมสิลวกเส้นข้าวปุ้นป้าลุงเอ้ย
เอาลูกชิ้นลงก่อนก็ได้ แกงลวกข้าวปุ้น
เส้นข้าวปุ้นเฮา เกียมสิตำรวมใส่กันเลย กินข้าวนำกันตอนเที่ยงแซ่บๆ เด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนตำเลยพี่น้องเอ้ย สาวหมิวก็ยังซอยลูกชิ้นยังบ่แล้วอยู่ นี่ก็สาวบัวพาเพิ่นปรุงไปแล้วป้าลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ปรุงถ่าว่าซั่น ชูรสบ่เด้ นั่นแหละชูรส ไปเอาเลย
ว่าบ่ต้องแกะ ตำลงมาหาก็ได้ เอาใส่ถุงหนึ่ง
<laughs> ชูรสก็อันบ่าวต้าไปซื้อมื้อเช้านี่ถุงน้อยเนาะ
แต่ว่าจอง
จองอยู่ข้างหลัง
เพิ่นจอง ลงไปอีกแล้ว
มันอิ่ม
อันนี้ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
โอ้
ใส่ทีละหลาย
แบบนั้นน่ะบ่
เอาแบบนัวๆ ทั้งน้ำทั้งเนื้อ
สาธุ
เอาแบบจับผม
คนละคนหล่อนบ่
สิมัดผมรวมไว้แต่ละกำ
ใส่สมน้ำ สมเนื้อ
ใส่อีกนะ น้ำยำมันบ่พอไปเลย
หึ แต่ซิมมันก่อน เค็มเอาบ่ทันเด้ เออ พอ ต้องกันไว้ก่อน ยังสม มีครบสม เอาเลย มีหมากกอก หมากเล่น หมากนาว ถืกสูตรแล้ว มีถูกสม มันยังบ่อันนั้นน่ะเด้ มันครบเครื่องเลยเด้
คันตำบ่แซ่บนี่ก็ถือว่าจบเลยเนาะ
น้อย คันตำบ่แซ่บนี่มันขึ้นกับคนตำเด้อ คะแนนเนี่ย
โอ้
เครื่องน่ะครบ แต่ว่าอันคนตำนี่มันสิขาดอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมันจังบ่แซ่บ
จักมันขาดหยังเด้อบาด
ยุ้ม
จักสิขาดหยังยังบ่ฮู้ บ่ต้องให้มันขาดหยังเลยนะให้มันแซ่บๆเลย
นั่นบอก
แม่น
ขาดแนวเดียวปูมากครับกุ้ง
ห่วย เว้าแนวมันบ่มีล่ะปูม้ามันโลละเท่าไรจ้ะวะ
ทำไมตังไม่ถึง
หากะจักโลเท่าไรบ่เคยถามจักเทื่อย่ามันแพงบ่เคยกิน
ใส่หอยนางรมนั่นแหละ
โลละเป็นแสนถูกจากกูมา
บ่
โอ้หอยนางรมกับแพงเด้อ
จักเด้
มีแต่หอยแมงภู่และถือแน่
บ่ จะบ่กล้าถามแหละมันย่ามันแพง อันเพราะว่าอันของทะเลนี่ฮู้จักราคาแต่ปลาหมึกกับอันกับกุ้ง เนี่ย
กับปลาทู
กับปลาทู
กุ้งกิโลละ300
แม่นกุ้งกิโลละ 300
ปลาหมึกกิโลละ120 บาท
ปลาหมึกโลละ135,000แต่บ่แม่นหมึกกล้วยได้มันหมึกอันนี้ได้
หมูกล้วยกับแพง
แม่น
มะนาวก็สุดยอด
มังนาวกะแพงช่วงนี้ปะลุง แล้วก็เลยอันประหยัดกินประหยัดใช้ พอมังนาวกิโลหนึ่งอัน
โอ้ยจะเอาไปเอา
16,000นี่มันเท่าไหร่วะ50 บาทเนาะกิโลละ50 บาทมังนาวโอ้ยสุดยอดเลย
แม่มาครับ บอกมึงมา
มังนาวอึดน้ำเนาะ มันพันได้อย่างนั้นบ่ได้แล้ว ตำบักหุ่งอันใส่ พอแรกก็ตำรวมอะไรไปรู้ สีมือซาบัวพามันนี่จักสิเป็นอย่างไรเด้อ มากินน้ำกันเด้อหมุดจ้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อวัตถุทุกคน
มาเด้อพี่น้อง
ใส่ลูกชิ้นแล้วก็ใส่เมิกนำ เมิกมาตาซื้อว่านนี่แหละแต่ว่าเฮามาตำเมื่อคืนนี่เฮาก็แบ่งใส่บ่ลุงบ่ได้ใส่เบิด อือฮึ มังเจียว โอ้ซีมเลย
เป็นได
บักพริกเฮาก็บักพริกแห้งบ่ลุงเอ้ย
เลยจะออกรสชาติแบบสีแบบนี้
ถ้าเบิ่งถ้ารุ่นถ้าส้มแล้วก็มากินน้ำกันเด้อบ่ลุงเด้อรอถ้าสามิวยังลวกข้าวปุ้นอยู่
แซ่บ แซ่บนัว แซ่บนัว
ปู้รอถ้าแป๊บหนึ่งบ่ลุงรอถ้าแป๊บหนึ่งใจเย็นๆใจเย็น
เราถ่ายกระปุ้นก่อน
ใจเย็นขึ้นน้ำต่อไก่นี่ลวก
ๆแม่นคือน้ำลวกไก่น้องคิดว่า
หิวข้าวตั้งแต่บ่ายโมงก็ลงเลย
อ้าว น้องคิดว่านะ
เดินดีเด้
ตอนนี้จักโมงเลยน้องคิด จักโมงเลยน้องคิดจังหิวข้าวนะ
ใกล้สิฮอด3 โมง
ฮะ
2 โมงใกล้สิฮอด3 โมง
ใกล้สิฮอด3 โมงเลยอ้าวจนลืมสบายดีปะลุงบ่เด่น
เดี๋ยวก็ได้ไปลูก
น้องคิดคือเอามือเขาแน่นั่นน่ะ
หนาว
หนาว
บรรยากาศแบบนี้สมควรยัง
ฝนมาอีกแล้วปะลุงเอ
สมควร้นอน
ย น้องขีดนอนบ่เดี๋ยวนี้นะ ฮะ มาแต่ไสซะ
นั่ง
บ่แล้วมาแต่ไสตอนของใดน่ะ
หาหน่อไม้
บ่
เอามือมานี่
เฮ้อมือเย็น
เห็นบ่สวัสดีป้าลุง
เออน้องอ้อย น้องอ้อยถ้ากินตำมึกใส่อันลูกชิ้นบ่ลูกเพิ่นไปปลูกต้นวีกซอย
สวัสดีพ่อแม่
เฮ้ย
สบายดีพ่อแม่นะแม่
สบายดีพ่อแม่
มาสิช้อน
สวัสดีพ่อแม่ไหมลูก
สบาย
สวัสดีพ่อแม่
เจ้าข้างกันยังบ่
หัวอีกได้เหรอ หัวอีกโศกแสบ โศกแสบผู้บ้วยบางแน่ฮือเสือน้องขึ้นเลยนะอ้างพุ่งเลยนะ
ไร
เป็นอะไรอ่อนแล้ว ให้มันซีนิ่มๆหน่อยจังหน่อย ยังอยู่อ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นๆปะลูก หิวเข่าวเราสั่นไผกะ
ปีซักกระโดดเพชร
แม่น
หิวเขามา
หาเบิ่งตอนลงเลยปะลุงนี่
มา
อือฮึ
มึกลงไปก่อน
ฮะลงมึกไปแล้ว
ลงซีด
หืมป้าลูกซีนลงปะลุง ลูกซีนครึ่งกะซาม โลหนึ่งป้าดอ้อยจะมาหัวนัวแล้วบาดนี่นะหัวใส่ลูกซีนนะอ้อย วะ เปิดเฮียว่าสัน เพิ่นไปปลูกต้นวีกซอยเพิ่นว่าอันอยากกินอันตั้มอันปลาหมึกใส่อันลูกซีนหลายๆเพิ่นว่า ใส่ข้าวปุ้นเพิ่นว่า <coughs> แม่ตากเลยจัดไป
ทำมาถึงว่าโอ้บ่อยากเลย
หืม เดี๋ยวมีตัดเส้นข้าวปุ้นเอาเลย
อยากไปหาพ่อนะแม่เอ้ย
ไปนำพอตะไหม
บ่ต้องตัดก็ได้นะ
เจ๊ต้นเนี่ยไปล้างเสร็จเลย อืม ยั่วยั่วไทยซาบัวพา
เยอะเยอะเยอะจบกกแล่นเลยดิ
นกกินหิวเขา เอาใจบ่ไหวว่าซั่น มือลงเส้นบานอือหือ
มีครัวสองสามคน
แม่นเต็มโคกไปเลยบาน
กลืนน้ำลายกิน
นี่แหละโคกแต่คืออันนั้นนางหนีบเผ็ดวะ
สองใบเลย
โอ้
ปีละหน่วย
ปีละหน่วย
เบิ่งใกล้ๆบ่ลูก
เต็มโคก
เต็มโคกอะหยะเลย
โคกบ้าใหญ่เลย
แม่นโคกอยาก
หกหยักป้าดทับคนกระต่าย
อื้อหือ
มีแต่ลูกซี่
มีแต่ลูกซีนว่าซั่นน้องอ้อยว่ะ เป็นตาซิมบ่น้องอ้อย หืม
บ่ได้เป็นตาซิม
สิเบิดอยู่
เป็นตากิน
บ่น้องอ้อยสิเบิดอยู่นี่นะ
เบิด
ป้าโทษน้องอ้อยจมกระโตกมาใกล้ๆเลยว่าซั่นย่านสาวบัวพาโยกไปบ่รอดว่าซั่น
อย่ามัน
ยันสองคนหยกไปเด้อ
แม่
เอา
โอ้ ป้าถ้าซิมบัดนี้ป้าโท
เก็บนะ
ถ้าเบิ่ง
ถ้าเบิ่ง
รุ่นกันน่ะน้องอ้อยสิซิมตอนใดเด้อ
เอาชิมเลยไหม
ชิม
มาชิมแม่
ซิมเบิ่งดู
เอาชิมแมว
ไม้คีบกะเอาโลด เป็นจังได๋น้องอ้อย ลองต่อนว่าซั่น ป้า
<laughs> ลองต่อน
ป้า หัวคักหัวแน่อีหลีน้องอ้อยนี่ ยั่วๆ เลยว่าซั่น
เบิดแน่นอน
ฮะ
บ่เผ็ด เบิดแน่นอน
เผ็ดบ่ นั่น เบิดแน่นอนว่าซั่น เทละ ป๊าด ป้าลุง โอ้ย คิดฮอดน้องมิตรเด้ป้าลุงเอ้ย น้องมิตร ป๊าด น้องมิตรมาจัดใหม่ ครกใหญ่ๆ เลย
จัดใหม่ น้องมิตรมันใหญ่กว่าเก่า
อ้าว จัดใหม่น้องมิตรใหญ่กว่าเก่าว่าซั่น น้องคิดว่า
แม่ต้านะ
กระด้งใหญ่กว่า
แม่ต้า บัดนี้น้องมิตรมานะ เอากระด้งนะเด้อ
กระด้งใหญ่ๆ <laughs> กระด้งใหญ่ๆ มันกะ น้ำมันกะรอดไปแล้วกระด้งว่
ะ เอาแต่กินแต่ต่อนมัน เอาใส่คุเต็มคุ
แซ่บโพดโพป้าลุง อย่าลืมมากินนำกันเด้อ มุดจอมาเด้อป้าลุงเด้อ มุดจอมาเด้อ แซ่บๆ เลยจ้า สิกินเบิดบ่น้อบาดนี้เฮา เด้อป้าลุง มาฮอดนี้กะสมมาพาควรแล้ว แม่ต้าสิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเข้ามาฮับดูฮับชมช่องของแม่ ช่องของน้องมิตรเด้อป้าลุง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี